เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
คืออาการป่วยของลูกดิฉันเอง
อย่างที่ทุกคนรู้ป่วยอีกแล้ว
ความจริงก็คือง่วงมากนะ
แต่แอบแวบมาหน่อยนึงหายไปหลายวันเดี๋ยวทุกคนจะลืมดิฉัน
โอเคเข้าเรื่องวันนี้จะมาอัปเดตปัญหาด้านสุขภาพให้ฟัง
หมายถึงสุขภาพจิตแม่นะ
เลี้ยงลูกเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายของแม่จะต้องแข็งแรงเท่านั้น
สุขภาพจิตของแม่ก็ต้องแกร่งไม่เกรงใจใคร
แล้วลูกป่วยสองคนพร้อมกัน
สุขภาพจิตของแม่ก็คือต้องแกร่งคูณสอง
เด็กมีอาการท้องเสีย
มีไข้ขึ้นสูงเฉพาะเวลากลางคืน
วงเล็บ
หลังตี 2เท่านั้น เวลาอื่นคือร่าเริงแจ่มใสปกติชายออสการ์มีอาการอาเจียนร่วมด้วย
เด็ก และไม่ยอมกินข้าวเลย
จะกินแต่นมอย่างเดียวเท่านั้น
แต่อาการแค่นั้นก็จะดูธรรมดาเกินไป
แถมด้วยอาการเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
แถมด้วยเลือดกำเดา
เด็กชายออสการ์เวลาเป็นหวัดทีไรจะต้องมีเลือดกำเดาไหลทุกที
นอกจากแม่จะต้องคอยวัดไข้เช็ดตัว
ป้อนยา
คอยเช็ดน้ำมูกเช็ดอ้วก
พ่นจมูกเปลี่ยนแพมเพิร์ส
เปลี่ยนซักผ้าปูที่นอนวันละ 27,000 รอบ
ก็ยังต้องคอย entertain ลูกตลอดทั้งวันจนกว่าจะเข้านอนอีกด้วย
แล้วคือไม่ได้นอนติดต่อกันมา 3 วัน 3 คืนแล้ว
ลูกยังไม่ทันได้ร้องเลยแค่อ้าปากอารมณ์แม่ก็พุ่งปี๊ดแล้ว
ร่างกายดิฉันไม่เคยอ่อนแอ มีแต่ประสาทเท่านั้นที่อ่อนแรง
บางคืนลูกตื่นขึ้นมาตี 2ทำนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่านอนไม่หลับ
ทำยังไงยังไงก็ไม่หลับ
กว่าจะไปหลับอีกทีนู่นตี 4ตี 5
7 โมงเช้าลูกตื่นอีกแล้วค่ะ
พอตื่นขึ้นมาก็ต้องหากิจกรรม entertain ลูกวนไป
เด็กๆเป็นหวัดไม่ค่อยเท่าไหร่
แต่มีอาการท้องเสียทั้งคู่จะไปไหนไกลจากบ้านก็ไม่ได้
ก็พากันเดินวนไปวนมาอยู่แถวบ้านเนี่ยแหละ
แค่นั้นยังไม่พอตัวแม่จะแคร์เพื่อป่วยแข่งกับลูกไปเลยจ้ะ
ไม่รู้ใครจะดูแลใครแล้วตอนนี้
ตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาลูกสาวดิฉันไม่เคยได้ไปโรงเรียนติดต่อกันเกิน 2 อาทิตย์
หมู่เจ้าเชื่อบ่พอครบ 2 อาทิตย์ปุ๊บป่วยปั๊บ
มหัศจรรย์จริง
บางทีในใจก็คิดโมโหผู้ปกครองที่ปล่อยเด็กป่วยมาโรงเรียน
ๆเด็กคนอื่นอาจจะป่วยนิดหน่อยไม่ได้แสดงอาการพ่อแม่ก็ให้มาโรงเรียนตามปกติลูกเราภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงได้รับเชื้อมาก็เลยป่วยหนัก
การ แต่ สรุปไม่รู้จะโทษใครงั้นโทษดวงตัวเองนี่แหละ
ดวงขี้หมาล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเลย
วันนี้โชคดีป๊าป๊ามังคุดหยุดงานหอบลูกหอบเต้าไปเล่นข้างนอกเพื่อที่จะให้ดิฉันได้นอนพักบ้าง
ไม่ใช่กลัวดิฉันเหนื่อยนะ
ต้องรีบพากันออกไปเดี๋ยวจะได้จกตากัน
ส่วนหนึ่งของการเป็นพ่อแม่ที่ดีคือการดูแลลูกที่ป่วย
จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ถ้าแม่ป่วยล่ะ
คำตอบก็คือเป็นแม่ห้ามป่วย
แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้
และถ้าแม่ป่วยคือทุกอย่างในบ้านจะปิดตัวลง
และแม่ก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อให้ทุกอย่างในบ้านสามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้
มันน่าทึ่งสุดๆที่วันวันหนึ่งคนที่เป็นแม่ทำหน้าที่หลายอย่างมาก
ทำงานบ้านเลี้ยงลูกทำความสะอาด
และพอแม่ป่วยดูเหมือนทุกคนในบ้านไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ชีวิตดำเนินการต่อไปได้
อันนี้ไม่ได้อวยนะ
แต่ความสามารถของคนเป็นแม่นี่มันน่าทึ่งมากจริงๆ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านที่ลูกกำลังป่วย
และตัวเองก็ป่วยด้วย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เรามีอาการดีขึ้น
คุณแม่ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการพักผ่อน
และจงระลึกไว้เสมอว่าคุณไม่ใช่แม่ที่แย่ที่สุด
ถึงแม้ลูกๆจะไม่ได้กินอาหารสดใหม่ถูกหลักโภชนาการ
สั่งพิซซ่ามาให้กินก็ได้
หรือให้ลูกดูทีวีสัก 3-4 ชั่วโมงเพื่อให้คุณแม่ได้นอนพักบ้าง
แบบนั้นก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าแม่ไม่ใช่จะป่วยกันบ่อยๆ
ช่วงนี้จะนอนขี้เกียจพักผ่อนบ้างก็ไม่เป็นไร
หายดีแล้วก็ค่อยมาชดเชยด้วยการใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกัน
ถ้าขอพรจากฟ้าได้
อยากขอให้หน้าร้อนเดินทางมาถึงเร็วๆเถอะตลอดทั้งหน้าหนาวแบบนี้ไม่ไหว
ป่วย ไม่ใช่ร่างกาย
ประสาทแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮดัว